คุณขายรถถังคันหนึ่ง กับขายข้าว10ไร่เนี่ยนะอะไรจะได้มากกว่ากัน ยกตัวอย่างนะ เห็นไหมว่าไอ้17ด้านเนี่ยผมว่าโหถ้าคุณพัฒนารัฐได้แบบนี้เนี่ยคือมันครอบคลุมไตรมาสที่ผ่านมาประกาศเท่าไหร่ จะตายอยู่แล้ว <laughs> GDP เรา วันนี้มีหลายเรื่องมีหลายเรื่องหลายราวเลยจะเอามาคุย สัก3เรื่องใหญ่ๆนะเวลาเอาเรื่องราวมาคุยเนี่ยมันต้องดูว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย โลกมันเป็นยังไงบ้าง1เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่การประชุมคราวที่แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยโลกมันวุ่นวายเยอะขึ้นไหม หรือว่าเฉยๆฉันอยู่แค่ออฟฟิศกับที่ทำงาน2อย่าง <laughs> ผมว่าโลกมันมีอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายทำให้เราได้เรียนรู้ผมว่ายิ่งมีเยอะก็เรียนรู้เยอะมีน้อยก็เรียนรู้น้อยแต่เรื่องแรกจะเอามาคุยเนี่ย เขาเรียกว่า Sustainable Development Goal Sustainable แปลเป็นไทยดีกว่ามันอ่านภาษาอังกฤษมันยากยากเนาะเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน คือเผอิญไปเห็นรายงานฉบับหนึ่งขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็เลยเอามา เลยหยิบมาคุยอันนี้เป็นข้อสรุปเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เองนะ เรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องนี้สหประชาชาติเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปี 2015 คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทำเรื่องของการพัฒนาความเหลื่อมล้ำ ของมนุษย์ในโลกแล้วก็มาเสร็จถึงปีประมาณ 2015 เนี่ยเขาสิ้นสุดไปเนี่ยคือเขาก็เกิดตัวนี้ขึ้นมาว่า โลกเนี่ยควรจะพัฒนาไปในแบบไหนเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะฮะเอามาเป็นตัวชี้วัดเอามาเป็นตัวกระตุ้นซึ่ง ในสหประชาชาติทั้งหมดก็มี190กว่าประเทศเนี่ย คือทุกคนก็ต้องพยายามทำแต่นี้จะทำมากทำน้อยก็แล้วแต่ประเทศนะประเทศไทยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นผลสรุปปีนี้ประเทศไทยเนี่ยได้อันดับอยู่ที่43 ปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่อันดับที่ 44 ดีขึ้นมาอีก1ลำดับ1ลำดับจาก193ประเทศ เพิ่มขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันแต่ผมก็ไปดู ลำดับ1ถึง20เนี่ยนะเป็นประเทศในยุโรปหมดเลย <laughs> ยุโรปหมดเลย ยุโรปมันไม่ใช่อเมริกาด้วยนะยุโรปอย่างเดียวเลยนะฮะ ที่ทำให้ผมสนใจเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นอันดับที่43ของโลกก็ตามเนี่ยนะแต่เราเป็น อันดับ3ในเอเชีย อันดับหนึ่งก็คือ ญี่ปุ่น อันดับ2เนี่ยเกาหลีใต้ อันดับ3เนี่ยไทยแลนด์ ในอาเซียนต้องพูดถึงอาเซียนเราอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการพัฒนาสหประชาชาติเขามีทั้งหมด17ข้ออย่างที่ผมให้ดูเนี่ยมีทั้งหมด17ข้อมีตั้งแต่เรื่อง ความยากจนอาหารสุขภาพการศึกษาความเท่าเทียมทางเพศเรื่องพลังงานเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจโครงสร้างนวัตกรรมความเหลื่อมล้ำชุมชนเมืองไปถึงเรื่องของการบริโภคน้ำสะอาดและสุขาภิบาลการผลิตการบริโภคที่ยั่งยืนการรับมือสภาพแวดล้อมการรักษาทรัพยากรทางทะเลระบบนิเวศความสงบสุขความยุติธรรมและหุ้นส่วนการพัฒนาที่ยั่งยืน17ด้าน เห็นไหมว่าไอ้17ด้านเนี่ยผมว่าโหถ้าคุณพัฒนารัฐได้แบบนี้เนี่ยคือมันครอบคลุมเขาบอกว่าของเราดีขึ้น อันที่หนึ่ง เราสามารถช่วยแก้ปัญหาความยากจนได้ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นยังไงวะทำไมประเทศเราเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นเรา แล้วก็อัตราเฉลี่ยต่อประชากรของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ดีนะอันที่6นี่ก็คือเรื่องของ green water เรื่องน้ำแล้วก็อันที่7ที่ดีขึ้นพลังงาน energy ถูกไหม เราเนี่ยมีแย่ลงอยู่แค่อันเดียว
อันเดียว
นะเรื่องการดูแลระบบนิเวศบนบกแล้วก็ป่าเขา ที่แย่ลงก็แสดงว่าเรายังไม่สามารถจัดการเรื่องการเผาป่าได้ดี <laughs> อะไรเงี้ยนะระบบนิเวศในป่าอันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังว่า โลกอะเวลาเขาพัฒนาเขามีตัวชี้วัดตั้ง200กว่าตัวชี้วัดนะในการที่จะ ดูว่าประเทศไหนเป็นยังไง เรื่องอย่างเงี้ยสื่อมวลชนเราก็ไม่เอามาคุยจริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่มองเห็นว่าประเทศไทยเอาอะแม้เราจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะแต่แนวคิดในการพัฒนาสังคมแนวคิดในการพัฒนาประเทศน่ะเรามองความยั่งยืน เรามองเรื่องของการที่จะส่งต่อให้คนรุ่นต่อๆไปที่อยู่ในโลกอยู่ในประเทศเราเนี่ยได้ดีขึ้นน่ะพูดง่ายๆนึกออกไหมเรื่องแบบนี้ถ้าเราเอามาให้คนทั่วไปได้รู้ได้เข้าใจเนี่ยนะก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้น อันนี้ก็เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง นะครับผมเรื่องต่อมาก็ คุยเรื่องปัญหาความขัดแย้ง ในโลก นะอันนี้จะเอาเรื่องของคำว่าภูมิศาสตร์การเมือง มาเล่าให้ฟัง สมัยผมเรียน เขาก็จะใช้คำว่า geopolitical คนหลังๆก็จะมาใช้พูดกันมาก geopolitics geopolitics คำว่า politics แปลว่า การเมือง ถ้าจะแปลให้เป็นถูกต้องต้อง political แปลว่ารัฐศาสตร์ แต่เราชอบพูดว่า geopolitics แล้วให้ความหมายว่า นี่คือภูมิรัฐศาสตร์ แต่จริงๆ ถ้าเป็นภูมิรัฐศาสตร์จะต้องใช้คำว่า geopolitical นะครับการเมืองกับรัฐศาสตร์นี่ก็คล้ายๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันมากแต่ก็ต่าง เพราะว่าโดยลักษณะของคำแต่เผอิญคือผมอะเรียนในสาขารัฐศาสตร์ ผมสาขาเรียนอยู่ในpolitical อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอะ เข้าใจคำพวกนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอามาคุยดีกว่าว่า คือคำว่าภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันให้ความหมายไปสองส่วนก็คือ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของอำนาจทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ กับสองคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ เป็นตัวแปร นะภูมิศาสตร์เป็นตัวแปรอะไรเขาว่าภูมิศาสตร์ที่เป็นตัวแปร เช่นอาณาเขตติดกัน มีประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกัน มีลักษณะประชากรศาสตร์ใกล้เคียงกัน มีทรัพยากรที่เกื้อหนุนกันหรือ ขัดแย้งกัน แต่ส่วนใหญ่พอพูดถึงเรื่องภาพรวมของแต่ละประเทศ มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวเนื่องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ อย่างเช่น ยกตัวอย่างปัญหาความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน ผมไม่ตอบว่าใครผิดใครถูกนะ เพราะว่าเรื่องแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคุยในเชิงทฤษฎี นะ <coughs> เช่นปัญหาสงครามยูเครนกับรัสเซีย สังเกตว่า ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันเป็นอาณาจักรควบกันไปควบกันมาตลอดตั้งแต่ในอดีต อันที่หนึ่งอันที่สองลักษณะประชากรเนี่ย ก็พูดภาษาใกล้เคียงกัน ถ้าใครไม่เข้าใจภาษารัสเซียภาษายูเครนก็เหมือนภาษาไทยกับภาษาอีสานอย่างเงี้ยแหละ <laughs> หรือภาษาไทยกับภาษาลาวอะไรเงี้ย ลักษณะอย่างนั้นจะใกล้เคียงกันเนี่ยก็เรียกลักษณะของทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเกิดความขัดแย้ง ใครผิดใครถูกไปว่าไปนั่นหรอกนะ หรือเอาหมาดๆก็คือสงคราม อิสราเอลกับปาเลสไตน์ ปาเลสไตน์กับอิสราเอลนี่คือความขัดแย้งก็คือเรื่องของดินแดน ศาสนาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง กับลักษณะของความขัดแย้งนั้นนะมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือทางประวัติศาสตร์การเมืองอย่างหนึ่งนะ หรือเอาหลังสุดเลย สงครามระหว่าง กองทัพเมียนมากับชนกลุ่มน้อยในรัฐต่างๆ อันนี้นี่คลาสสิกมาก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า อิสราเอลกับปาเลสไตน์นี่ก็โอเคมันรบกันหนักๆก็ เป็นครั้งๆนานๆทียูเครนกับรัสเซียก็นี่แต่ เมียนมากับคนกลุ่มน้อยนี่รบกันมาตลอดเวลารบกันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็รบกันอยู่เรื่อยๆรบหยุดหยุดรบหยุดหยุดแล้วหลังสุดเนี่ย สงครามที่เกิดขึ้น ที่เริ่มต้นตั้งแต่รู้สึกจะ ปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเคยได้ยินไหมข่าว3กองทัพกลุ่มที่ตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มพลาดรภาพรบกับทหารกองทัพเมียนมาเงี้ย อย่างโกกั้งเนี่ย ก็เป็นคนจีน
อืม
เป็นจีนเลยแหละเขาก็ไม่มีความรู้สึกเป็นพม่า หรืออารากันนี่มาจากทางยะไข่พวกนี้เป็นผู้คือโรฮิงญาเลยแหละกลุ่มทางนู้นเลยเป็นอิสลามเลยแหละ
ครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับพม่าไม่เหมือนกันไงคือความคิดความต่างมันต่างขั้วกันมากแต่มันถูกจัดเซตให้อยู่ในเดียวที่เดียวกัน นะแล้วมันก็มีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ เรื่องทรัพยากรเพราะอย่าลืมว่าตัวพม่าเองอะ ถึงจะเป็นคนกลุ่มใหญ่ก็ตามนะ
ฮะ
แต่พม่าอยู่ตรงกลางซึ่งอย่างที่บอกว่า ความขัดแย้งตรงนี้มันเป็นเรื่องของความต่างความเห็น แล้วรัฐที่อยู่รอบๆเป็นรัฐที่มีทรัพยากร ไอ้รัฐตรงกลางไม่ค่อยมีทรัพยากร แล้วกองทัพเมียนมาก็ไม่มีทรัพยากรก็ต้องคุมทั้งหมดให้ได้แต่ตอนหลังคือคุมไม่ได้ โลกอ่ะ หนึ่งคือผมมองว่า ยังไงโลกก็ยังมีสงครามอยู่ตลอด เพราะว่าสงครามเนี้ยเกิดมาตั้งแต่ก่อนมีประวัติศาสตร์ก็มีสงครามแล้ว ทุกวันนี้และโลกต่อไปในอนาคตเนี่ย
ก็ยังมี
ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้สงครามมันก็ยังมีเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมในการป้องกันอาวุธเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศเราเนี่ยชอบเคลมว่าเราเป็นประเทศเป็นกลาง ใช่ไหม คือการที่เราจะเป็นกลางได้อะ เราจะต้องแข็งแรง ถ้าเราไม่แข็งแรงเราไม่สามารถเป็นกลางได้
ใช่
เราก็จะถูกคนนู้นบีบทีคนนี้บีบทีนึกออกไหม แต่ถ้าเรามีความแข็งแรงในตัวเรา เรามี power อ่ะpower ไม่ใช่ soft นะ <laughs> ไม่เอานะ soft power ไม่เอาต้องเป็น hard นะ hard power นะต้องมี power ที่แข็งแรงมากๆเนี่ยนะ ใครก็ยอมให้เราเป็นกลาง คุณขายรถถังคันหนึ่ง กับขายข้าว10 ไร่เนี่ยนะอะไรจะได้มากกว่ากัน ยกตัวอย่างนะ นะงั้นอันนั้นนี่คือเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะแล้วก็เอามาคุยให้ฟังว่าgeopolitical หรือภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยคืออะไรนะเข้าใจอย่างฉบับย่อๆเรื่องต่อมาก็คงเป็นเรื่องราวต่างๆในเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ยังจะเกี่ยวเนื่องกับภูมิรัฐศาสตร์เล็กน้อยเริ่มต้นจาก เอเปก มีการประชุมเอเปกใครไม่รู้นี่ต้อง ให้กลับไปทำอะไรดีไปอ่านหนังสือพิมพ์ใหม่ เอเปกที่ผ่านมาประชุมที่ไหนจันทนา ฮะ ประชุมที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
หนูไม่รู้ว่ามันประชุมด้วย
รู้มีประชุมด้วย
ผมรู้แต่
จริงๆ
สาระสีจิ้นผิงคุยกับไบเดนครับ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเอเปก
แต่ไม่รู้ที่ไหน
จำสหรัฐอเมริกาได้ดีแล้วดีใครยังชั่วหน่อยโอ้ชีวิต เอเปกประชุมเมื่อ 11-17 พฤศจิกาที่ผ่านมาที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา keyword ที่สำคัญ เขาบอกว่าเนี่ยถ้าไปตามชนะแสงธรรมก็จะเห็น การหันหลังให้กัน ไม่ใช่ตัวเลือกความขัดแย้งและการเผชิญหน้าจะสร้างผลร้ายให้แก่ทั้งสองฝ่ายจีนสหรัฐไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
และศัตรูถาวร
ถ้าคุณดูโพสต์ผมเนี่ย คุณจะต้องคิดต่อจากคำพูดจากอะไรต่างๆความเป็นมิตรในเที่ยวนี้เนี่ยยิ้มจับมือกันยิ้มแบบยิ้มลาล่าลาล่าเลยนะ ยิ้มไม่ได้แท้จริงเท่าไหร่เที่ยวนี้ไม่ใช่ผลประโยชน์ร่วม เที่ยวนี้คือปัญหาร่วมหมายถึงอะไร คือจีนเองก็มีปัญหา สหรัฐก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาจับมือแสดงความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยผมว่า เหมือนเป็นการแสดงละครเช่นหนึ่งให้โลกรู้ว่าโอ้ เขาจับมือเขานั่นกันนะเพราะอย่าลืมว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสงครามการค้าก็ดีการแซงชั่นเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ดีระหว่างจีนกับสหรัฐมันมีมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย การประชุมเอเปกเที่ยวนี้การพบกันของ สีจิ้นผิงกับไบเดนเนี่ยผมว่าก็เป็นการทำให้ นักลงทุนต่างๆผ่อนคลายเรื่องเศรษฐกิจที่มันมีปัญหามากขึ้นเนี่ย GDP ของจีนก็มีปัญหาไม่เป็นไปตามเป้าตกเลย 5% 5% นี่คือว่าเป็นเรื่องลำบากมากนะของเราไตรมาสที่ผ่านมาประกาศเท่าไหร่ 1.5% จะตายอยู่แล้ว <laughs> แล้วเขาก็เฉลี่ยว่าปีนี้ทั้งปีของเราจะไม่รู้จะผ่าน2ผมไม่รู้นะ2อาจจะ2กว่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ วันนี้เป็นปัญหาหรือแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยการขึ้นของเบี้ยของสหรัฐอเมริกาทำให้เงินในหลายๆส่วนภูมิภาคเนี่ย หลั่งไหลกลับเข้าไปก็จริงอยู่นะแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เศรษฐกิจเขาก็ไม่เดินเหมือนกัน ก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คืออะไรเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างมากนะครับผม แล้วก็เทคโนโลยีในปี 2024 ผมก็ยังยืนยันนะว่าเทคโนโลยีเรื่องใหญ่ๆที่จะพัฒนาได้ก็คือเรื่องของอันแรกก็คือเรื่องของมี AI Artificial Intelligence ML Machine Learning แล้วก็ IoT Internet of Things นะอันที่1นะ อันที่2ก็คือเรื่องของ Cloud Analytics เทคโนโลยีก็หมายถึงว่าการวิเคราะห์ข้อมูลในระบบ Cloud อะไรต่างๆพวกนี้อันที่3เป็นเรื่องของ Quantum นะ Quantum Computing อันที่4ก็บอกว่าเป็น Digital Model เป็นพวก แพลตฟอร์มโมเดลอะไรต่างๆในรูปแบบดิจิตอล4ตัวเนี่ยยังเป็นตัวที่จะต้องผลักดันเศรษฐกิจดิจิตอล หรือว่าอุตสาหกรรมดิจิตอลสำคัญในปี 2567 นะเพราะฉะนั้นในปี 2567 เนี่ยต้องมาดูว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นไงอเมริกาดอกเบี้ยแต่ถ้าถามผมนะ ไม่ขึ้นแล้วแต่จะลงเมื่อไหร่นะ <laughs> เพราะว่าการลงก็มีทั้งผลดีผลเสียของเขาเหมือนกันแต่การไม่ลงเขาก็ผมว่าเขาก็ เศรษฐกิจเขาก็จะแย่ต่อไป ส่วนดอกเบี้ยไทยผมว่า ไม่น่าไปมากกว่านี้อยู่แค่นี้ก็แย่แล้ว
แค่นี้ หนักหน่วง
เพียงแต่ว่าจะอยู่อึดถึงให้ดอกเบี้ยสหรัฐลงไหม เท่านั้นแหละ ทองคำยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในปีหน้า <laughs> ค่าเงินบาทปีหน้าไม่น่าจะอ่อน
น่าจะลง
แล้วก็มีแนวโน้มว่าค่าเงินบาทเราแข็งเพราะฉะนั้น ดูให้ดีๆระหว่างเงินบาทกับทองคำทองคำเนี่ย ผมว่าไม่ขึ้นมากเท่าไหร่ในปีหน้านะก็ขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาทองคำก็ตอนนี้บาทเท่าไหร่แล้ววะ 30,000 ถึง 5 เอง 34 ก็ถือว่าสูงแล้วสูงมากนะเพราะว่าเมื่อต้นปียัง 30,000 ต้นๆอยู่เลย ใช่ไหม
3 3 4
ถือว่าสูงมากนะแต่ก็ดูจังหวะว่านั่นก็ซื้อได้อย่างเงี้ยแล้วก็ทองคำเนี่ยมันมี2อย่างคือทองคำเนี่ย มันไม่ลง มันมีแต่ขึ้นมากกับขึ้นน้อย คุณสังเกตได้ว่าพอชีวิตผมเนี่ย วันนี้60กว่าเนี่ยนะผมเนี่ยนะทองคำตั้งแต่บาทละประมาณ 600-700
ทำไมพี่ไม่ซื้อ
สมัยนั้นไม่มีเงินเป็นเด็ก
ทำไมซื้อ
ทองมันก็ขึ้นมาตลอดรุ่นหลังๆไม่รู้นะแต่ช่วงชีวิตเราเนี่ยทองคำยังเป็นทรัพย์สินที่น่าเก็บ แต่ถามว่าจะให้มันหวือหวา ไม่หวือหวา เข้าใจไหม ถ้าคุณต้องการความหวือหวาคุณก็ไปซื้อหุ้น ผมเชื่อว่า ปีต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมว่ายัง ต้องหวังพึ่ง เหตุปัจจัยภายนอกอีกพอสมควรเอามาพูดทั้งหมดเนี่ยสังเกตให้ว่า โลกมันเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยจะดีแล้วโลกไม่ดีมันเป็นไปไม่ได้ถ้าโลกดียังไง เศรษฐกิจประเทศที่พัฒนาแล้วก็จะดี มันก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องเชื่อมโยงและต้อง ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นอย่างเช่นรัฐกำลังจะทำเงินดิจิตอลเนี่ยนะ คือถ้าผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่รู้จะดีไม่ดีนะแต่ที่แน่ๆว่าทำไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ผลักดันเศรษฐกิจด้านอื่น
ครับ
ก็ไม่รอด จบ ง่ายๆดื้อๆ <laughs> ตอนนี้ก็